เนื้อโคนยางคำนะครับ เนื้อโคขุนนะครับ มีไฟนะฮะ location นะครับ กระทะนะฮะแล้วก็มีซอสญี่ปุ่นนะฮะซอส ซอสสำหรับปิ้งย่างนะครับ ข้าวแน่นอนฮะเป็นถ้วยซื้อซื้อจากญี่ปุ่นนะถ้วยแต่ว่าข้าวเป็นข้าวของไทยนะครับ อันนี้น้องชายเขาซื้อเนื้อหมักมานะฮะเนี่ยหมุนท่าทางน่าทานนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะลองกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นหมักงาธรรมดา
นี่มันหมักงาธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ หมักงานะครับลองลองนะครับเชฟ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 นะครับเชฟ เรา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 ก็ปิ้งนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ แล้วปิ้งนะครับนะฮะปิ้งนะฮะ คือเตายังไม่ค่อยร้อนนะครับนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเริ่มเหมือนเหมือนกันเริ่มสุกๆแดงๆนะครับ เริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆเนื้อมันต้องแดงๆหน่อยหน่อยนะจ๊ะ ถึงจะอร่อยนะฮะแต่แต่มันก็ต้องสุกกว่านี้หน่อยเนาะใช่ไหมฮะ